วันนี้
รู้สึกดีใจมากเลยค่ะ ที่หนูว่านี่ก็นักข่าวทั้งวงการเลยค่ะ โอ้โห ถ้าระเบิดเนาะ หายเลยนะเนี่ย
อย่าพูดนะคะ อย่าพูดนะคะ
ไม่เพราะว่านี่ตัว top หมดเลยนะคะเนี่ย
สวัสดี
สวัสดีพี่ๆค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้เราแบบใส่ชุดใส่อะไรมา
ดีใจได้เจอพี่ๆไงหนูไม่ค่อยได้ออกอีเวนต์ได้เจอใคร
นั่นสิช่วงนี้ไปแต่เมืองคาน
ใช่
ไปเจอแต่สื่อต่างประเทศ
ยอยอ no no
ฟังไม่ฟังกันไม่ออกแล้วเนี่ย
เอาเมืองคานเลยค่ะอันหนังเราชนะเมืองคานมาเลยเออ
คะ โอ้ย หนังไทยเราชนะค่ะทุกคน จาก 2,000 เรื่องค่ะ แล้วก็เป็นเหมือนเป็นเรื่องแรกที่ได้รับรางวัลนี้ด้วยค่ะ ก็ ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจแทนผู้สร้างแล้วก็ หนังเรื่องผีใช้ได้ค่ะ A Useful Ghost ด้วยนะคะ หนังเรื่องนี้ขอทุนสร้างและอยู่ใน process การทำงาน 7 ปีอะค่ะ แล้วจนมีวันนี้ได้ก็ภูมิใจค่ะ แล้วใหม่ก็เชื่อว่าสิ่งนี้มันจะเป็นเหมือนสิ่งเริ่มต้นเป็น foundation เริ่มต้นนะคะ แล้วก็หวังว่าจะมีน้องๆ หรือแบบผู้กำกับหรือว่าคนสร้างหนังเอาหนังไปฉายแล้วก็หนังไปแข่งกันเยอะๆนะคะ
แต่ใหม่
อยากให้คนไทยไปเยอะๆมากๆเลย
แต่ใหม่รับบทเป็นเครื่องดูดฝุ่นเนี่ยเหรอ
ใช่แม่หนูใหม่รับบทเป็น ในเรื่องอะค่ะ ก็คือเป็นใหม่รับบทเป็นผี เออไม่ผีก็ตายเล่นอย่างเงี้ยใช่ค่ะใช่ค่ะมีสองอย่างคือใหม่รับบทเป็นผีที่ไปสิงในเครื่องดูดฝุ่นค่ะ แล้วก็ได้กลับมาช่วยเหลือสามี เพราะว่าสามีก็อยู่ในยุคที่มีฝุ่นในอากาศเยอะอะค่ะ ก็เรื่องราวเป็นประมาณนั้น เรื่องนี้ก็จะ เหมือนพี่อุ้ยได้ขอบคุณผีในประเทศไทย แล้วก็ผีทั้งหมดและผีที่ใช้ได้แล้วก็ทั้งผีที่ใช้ไม่ได้ด้วยนะคะ ว่าแบบขอบคุณจริงๆที่เป็น inspiration ให้กับเรื่องนี้
ได้ฉายที่นั่น
ใช่ค่ะ World Premiere ที่คานวันแรก ครั้งแรกเลยค่ะที่ใหม่ไปชม
ที่เราได้นั่งชมแล้วตอนนั้นความรู้สึกณเวลานี้ได้ชม
ใช่ คือทุกคนเวลาเราดูหนังเมืองนอกที่ไปฉายในนิทรรศการนะคะ เขาจะมีพอหนังจบเขาจะยืนตบมือใช่ไหมคะ แล้วใหม่ก็จะแบบไม่รู้ว่ามันรู้สึกยังไงอะ แล้วทีนี้ ของใหม่ก็คือพอจบปุ๊บใช่ไหมคะ ทุกคนก็ยืนปรบมือ7 นาทีอะค่ะ โห มือแตกเลยล้อเล่นค่ะ ยืน7 นาทีตีตบมืออย่างเงี้ยค่ะเขาเรียกว่า
Standing ovation
standing ovation Thank you, thank you พี่แจ็คกี้ standing ovation ใหม่ เราได้7 นาทีค่ะใหม่ก็ใหม่ร้องมาตั้งแต่นาทีที่3แล้วค่ะเพราะมันไม่เคยรู้สึกว่า มันสิ่งที่เราทำมันมีคุณค่าขนาดนั้นนะคะ เหมือนเราก็ทำสายหนังก็ได้เงินพันล้านร้อยล้านหรืออะไรก็ว่าไป แต่อันนี้มันเหมือนเราได้ยอมรับจากนักวิจารณ์ที่เป็นคนที่อยู่ในวงการหนังนะคะแล้วหนูก็แบบโอ้เราก็ไม่คิดว่าเราจะมีวันนี้อะไรเงี้ยค่ะ
คนไทยจะได้ดูไหมคะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวไป อาจจะเดินสาย รางวัลก่อนแล้วก็เดี๋ยวกลับมาไทย
อืม
ใหม่ก็ดังอินเตอร์แล้วนะเนี่ยโอ
เราเอ้ยได้
้
โอ้ทุกคนจะจำใหม่ได้เปล่าจำได้ไอ้เครื่องดูดฝุ่นหรือเปล่า
แต่ว่าพรมแดงชุดเรามันก็ปัง
ใช่ค่ะ
ชุดอะไรคะชุดเงาะ
กุชชี่ค่ะ
ชี้
มี
แต่มันเป็นพวงพวง
มันไม่ใช่เงาะแล้วมันก็ไม่มันแล้วมันก็ไม่ใช่กฐิน มันแล้วมันไม่ใช่ไอ้ที่ประดับคริสต์มาสนะคะไม่ใช่ใช่ค่ะเป็นชุดกุชชี่เป็น one of a kind dress ค่ะที่แบบว่าเหมือนกุชชี่เขาจะ ตัดไว้ที่ไม่อยู่ในคอลเลกชันไหนเลยค่ะตัดไว้สำหรับเซเลบริตี้ที่ใส่ไปเดินพรมค่ะ
อืม อ่าฮะ
คอส แบบเมดมาเพราะว่าเลย
เขาทำมาให้เราโดยเฉพาะเลย
made เลยค่ะเป็น custom ให้ใหม่แล้วใหม่ก็เห็นชุดนั้นแล้วใหม่ก็แบบ ต้องเอาอันนี้แบบมันคือสีมันเด่นกับพรมมากก็คือแต่เป็นสีที่ชอบด้วยค่ะเป็นสีกุชชี่ค่ะ
อืม อืม
คนก็ชื่นชมว่า 10 ปีที่รอคอยเราไปในฐานะนัก
ผมว่า โอ้ยเออ
เออ
แสดงที่มี
แบบจริงๆ
ใช่
หนังไป
เลย
ไปเดินพรมแดงเพราะมีหนังอ่ะเออ่
ใช แบบดีใจมากคือมันเป็นสารเขาเรียกอะไรเป็นความคิดของใหม่อยู่แล้วค่ะทุกคนว่าคือมันเป็นปมเล็กๆของหนูเมื่อ10 ปีก่อนที่ใหม่เคยโดนบูลลี่ว่าโอเคว่าอยู่ไปอยู่อยากอยู่ไปคานอยู่ไปขายไอติมอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นปมของใหม่ซึ่งที่จริงใหม่ใช้ชีวิตมาใหม่ก็ไม่ได้คิดหรอกค่ะว่าใหม่รู้สึกเจ็บกับสิ่งนั้นอยู่
อืม
แล้วพอวันที่ใหม่ได้ไปอะค่ะ ตอนที่ทุกคนยืนปรบมือให้กับหนังอะ ภาพมันก็เข้ามาแล้วมันเหมือนปลดล็อก
อืม
แล้วหลังจากนั้นมันเหมือนไม่มีอะไรทำใหม่ได้แล้วเพราะว่ามันเหมือนแบบมันปลดล็อกวันนั้นแล้วที่คนเคยดูถูกเราว่าเธออยากไปเดินสินะเธอได้แค่ขายไอติมแหละ
อืม
แล้วหลังจากนั้นก็มีการติดต่อใน10 ปีที่ผ่านมาค่ะมีทั้ง เอาบัตรมาขายใหม่หรือให้ใหม่ไปด้วยการจ้างอะไรเงี้ยค่ะแล้วใหม่ก็จะบอกว่า ใหม่จะไม่ไป ถ้าใหม่ไม่มีหนังไป
อืม
ใหม่เลยอยากจะบอกทุกคนเลยนะว่าถ้าเรามีความฝันน่ะต่อให้วันนั้นนะวันที่10 ปีที่แล้วใหม่ไม่คิดว่าใหม่จะไปได้ยังไงเหมือนกันค่ะไม่รู้ว่าใหม่จะทำหนังเรื่องอะไรไปอะค่ะแต่ว่าถ้าเราฝันว่าเราเห็นภาพว่าเราอยู่ตรงโพเดียมตรงนั้นน่ะ10
อืม
ปีมันไม่สายอะค่ะความฝันใหม่ก็จะเป็นจริง10
อืม
ปีทุกคนดังนั้นน้องๆรุ่นใหม่อะค่ะฝันเลยลูกฝันให้เต็มที่พี่ว่าทำยังไงอะมัน
อ่าฮะ
คือเราใช้ชีวิตเรามีความฝันไว้อะวันนึงมันจะเป็นจริง
อ่าฮะ
อันนี้พี่เชื่อว่าพี่รอมา10 ปีอะไรเงี้ยค่ะ
อืมเรียกว่าเราก็ต่อสู้กับคำดราม่ากลายเป็นคำ
นะ
เนาะโอ
ชื่นชม
ใช่เหมือน
้
แทนเนี่ยเนาะ
เอาแรงที่เขา กดเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มาเป็นแรงผลักดัน
อืม
คือเอาเราไม่ได้ต่อสู้ในวิธีที่มันเป็นลบอะเราเอามาทำให้ชีวิตเราดีขึ้น
อ่าอ่า อืม
ใช่
วันนี้กลายเป็นคำชื่นชมแทนรู้สึกไงกับคำชื่นชม
ใช่ รู้สึกดีใจค่ะแล้วใหม่ก็หวังว่าแบบ จะมีโปรเจกต์ดีๆให้ใหม่อีก
ว่าแล้วก็ถามต่อเลยคุณยายวรนาถ
โอ้
โอ้
เป็นยังไง เออ
Inherit จ้า
เท่าที่เล่าได้เออ
เป็นการกลับมาร่วมงานกับพี่โต้งบรรจงค่ะ
อืม
แล้วพี่โต้งบรรจงเองก็เขียนบทแล้วก็กำกับแล้วก็คนเขียนบทอีกคนนึงก็เก่งมากๆค่ะ คุณเต๋อเนอะคุณเต๋อเขียน
เอ้ ยชมเขาเลยเหรอ
แต่เขียนให้ใหม่เป็นคุณยายวรนาถนะ
คุณเต๋ อ
แต่ให้คุณเป็นคุณยาย
ใช่
เขียนให้แฟนเป็นผี
หมด
ไม่บอกพี่เต๋อว่าไม่กลัวอย่างเดียวว่าถ้ามันดังขึ้นมาแล้วคนจะเจอใหม่ตามห้างแล้วเรียกว่าคุณยายคุณยาย
มีใหม่มีใหม่
เออใหม่กลัวจังเลยอ่ะแต่ว่าก็
อ่าฮะ
ดีใจค่ะซึ่งใหม่ได้รู้ detail ของ คุณยายวรนาถเวอร์ชันนี้แล้วค่ะ
ค่ะ
แล้วก็อย่างพี่ก้าวเองเราก็เข้าไปคุยใน
เออ
process ของการแบบว่าพล็อตเขาจะทำในรูปแบบไหนขายประเทศไหนบ้างอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออมันน่ามัน
กด
แล้วเราต้องคายตะขาบไหมคะ
กดดันเออเออใครตาขาบยังไงอ่ะซ้อมมายัง
อ้าวเราต้องไอ้คายตะขาบเนี่ยเด็กรุ่นใหม่บางคนเนี่ยจำไม่ได้แล้วนะ
ไม่รู้เนาะ ว่ายังไงนะ
ใช่ไหมคะเด็กรุ่นใหม่เนี่ยจำคายตะขาบไม่ได้แต่ก็รู้แหละคายตะขาบอะไรเนี่ยเดี๋ยวจะกลับมาอีกรอบ แล้วก็จะกลับมาแบบ
เออ
พูดไม่ได้
แต่เรากดดันไหมเพราะด้วยความบทนี้มันเป็นบทชั้นครูเหมือนกัน
ไม่กดดันเลยค่ะ เพราะหนูว่าโตมากับ เวอร์ชั่นพี่นกสินใจ
อ่า
พี่เกิดมาทันเวอร์ชั่นไหนกัน
ทันค่ะสีแดงเลย
แต่
พี่ถ้าพี่นกสินใจแปลว่าเด็ก มีแต่มีอีกเวอร์ชันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ว้าย
<laughs>
เออแต่เคยดูอยู่
ค่ะก็
อืม
ทุกเวอร์ชันเป็น iconic role เป็น legend หมดเลย แล้วก็หวังว่าเวอร์ชันนี้จะทำให้เด็กกลับมารู้จักการคายตะขาบอีกรอบ แล้วก็ใหม่มั่นใจว่าถ้าอยู่ในมือของพี่โต้งแล้ว พี่โต้งจะต้องทำหนังที่ไม่เคยเหมือนภาคก่อนๆนะคะ แล้วก็ค่อนข้างเชื่อมือพี่โต้งมากๆอะเนาะ
อืมได้ดูตอน
พี่โต้งเก่งอยู่แล้วหนูไม่เครียดเลย
ค่ะได้ดูตอนไหนคะ คุณยายวอ
ได้ดูตอนอ๋อของใหม่อ๋อปีหน้าค่ะ ปีหน้า
ปีหน้าได้
แต่ยังไม่ได้ถ่ายเป็น
ยังไม่ได้ถ่ายค่ะ ถ่ายโปสเตอร์ไปขายที่คานก่อนนะคะแต่มีคนซื้อแล้วนะคะ
อืม เนี่ยเห็นปะล่ะ
มีประเทศสนใจแล้วค่ะ
อ๋อเหรอนั่นก็คือประเทศ
อืม
ไทยเราเล่น <laughs> ไม่ประเทศอื่นเขาชอบหนัง
เออ
ประเทศไทยส่งออกหนังเขาเรียกอะไรนะหนังผีเยอะมากค่ะคนก็เลยชอบ
อ่าฮะ
แล้วก็คุณยายสวยขนาดนี้
แต่คุณ เอาล่ะเห็นไหม
แต่ชุดมันเลิศมากชุดคุณยายเลิศมาก
คุณยายวินเทจนิดนึงคุณยายวินเทจใครจะไปรู้คุณยายจะเซ็กซี่ก็ได้เวอร์ชันเนี้ย
เข้ากับยุคเนาะ เออล่ะ
<laughs>
แต่ช่วงนี้
เลยแต่
ไม่แต่ช่วงนี้งานต่างประเทศคุณก็เนาะ
หนาว
ฟูแบบสุดๆปังสุดๆเลย
ใช่ค่ะ ก็ รู้สึกว่าสิ่งที่ทุ่มเทไปในเรื่องของสายหนังสายอาชีพมันมาออกผลช่วงเนี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็ภูมิใจ เพราะว่าตอนนี้ก็ได้ turn ตัวเองเป็น ผู้จัดด้วยค่ะ produce เรื่องแรกที่เขียนบทร่วมกับพี่เต๋อค่ะ เป็นแค่ชื่อว่า Care Bell the Series
หนังจีนยัง
อันนี้ก็แบบ turn ตัวมาเป็นเบื้องหลัง อาจจะต้องขอพึ่งพาพี่ๆนะคะ
อ่าฮะ
ใช่ค่ะ
กับจีนก็มีเนาะแนน
นี่ไง
ซีรีส์จีน
ซีรีส์จีน
ได้เหรอ ได้ไหมอ่ะ
ซีรีส์จีนก่อนได้ไหมซีรีส์จีน
อ่ะ
ซีรีส์จีนนิด
ซีรีส์จีนซีรี
อ๋อ
นึง
ส์จีน
มี
ซีรีส์จีนก่อนได้ไหม
ได้ครับ
เออ
มีซีรีส์จีนด้วยจ้า
เออนี่
เห็นชุดเห็นอะไรออกมาก็แบบปัวเบอร์
นี่อ่ะค่ะ大家好，我是ไม้我是泰国人
เออ
ครับ
เพราะเป็นชนเผ่าอะไรเนาะในเรื่อง
โอ้โหใช่
ว่า
แต่เขาเซ็นหนูไว้ไม่ห้าม spoil แต่หนูจะบอกว่า เป็นฟอร์มใหญ่มากๆ เพราะว่าใหม่ตกใจว่าเพราะว่าใหม่ไปกุชชี่แล้วก็ ทีมที่เป็นทีมมาจากประเทศจีนนะคะเขาก็รู้จักเรื่องนี้ใหม่ก็บอกใช่ใช่ใหม่เล่นใหม่เล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็น surprise guest ละกันค่ะเป็นฟอร์มใหญ่จริง ๆ แล้วใหม่ก็ไปถ่ายที่ เมืองของเขาอะค่ะ แล้วก็ทั้งเมืองอะเป็นแบบสตูดิโอใหญ่ แล้วก็ ทีมงานดูแลใหม่ดีมาก ดีจริง ๆ ค่ะแบบ ใหม่คนเดียวแต่รถคันใหญ่มากให้มาอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยดูแลใหม่ดี แล้วก็ผู้กำกับน่ารักใจดีทุกคนเลยค่ะ spoil ไม่ได้
นะเอาน้อง
ก็
ลูกสาว
จังหวัดอะไรพูดด้วยนะลูก
เราถ่ายรูปหน่อยเร็ว
จังหวัดอะไรพูดด้วยลูก
ดาวีพูดมาใกล้ๆหน่อยใกล้ๆหน่อย
ค่ะ สวัสดีค่ะ แป้งจีกับภาวรินค่ะ
เออ
สวัสดีค่ะ เมเบิลสิริวลีค่ะ
เออ
ฝากด้วยค่ะ
สวยสุด
ดาวิกาโฮเน่ค่ะ
เห็นปะล่ะ
เหมือนวัยเดียวกัน
โอ้โห อย่าโกหกนี่จั่วมารู้เลย 33 แล้วค่ะ 19 ค่ะ
เดบิวต์ยังคะเดบิวต์ยังคะน้องมีจะมีผลงาน
น้องเดย์แล้วค่ะ เดย์ยังลูก เดย์วันที่ 1 พฤศจิกาค่ะ เพราะว่า ซีรีส์ของเราจะ on ทางช่องวัน วันที่ 1 พฤศจิกา prime time ค่ะ 2 ทุ่มครึ่ง แล้วก็อยู่ในแอป oneD ด้วย แล้วก็ on ใน YouTube ด้วย
ค่ะ
เป็นไงบ้างฮะ ทั้งคู่เป็นไงบ้าง
อ๋อรู้สึก
ชิมลางเล่นซี
ใหม่เล่น
เรื่องแรก
ทั้งคู่เลยค่ะ แล้วก็มี
เป็นไงบ้าง
ค่ะ รู้สึกดีใจมาก ๆ เลยค่ะ ที่ได้รับโอกาสนี้ค่ะ ก็ขอบคุณพี่ๆค่ะ ขอบคุณทีมงานค่ะ ค่ะ แล้วก็ตื่นเต้นมากค่ะ ก็ใกล้เปิดกล้องแล้วเดือนหน้าค่ะ ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วง pre-production ค่ะ ก็อ่านบททำความเข้าใจเวิร์กช็อปค่ะ
พี่ใหม่คลายตะขาบให้การแสดงให้เราอย่างนั้น
เนี่ย
เห็นไหมล่ะ
คลายสุดๆคลายหมดคลายหมดคลายตะขาบจริงๆ อันนี้คือคลายตะขาบของจริงไม่รู้พี่โต้งเห็นเขาอย่างนี้หรือเปล่า ก็เลยให้บทนี้กับหนูว่าคลายตะขาบให้เด็ก แต่เราเซตคุกกันนะคะเพราะเรื่องทั้งหมดมันเป็นความรักในคุกหญิง ตอนนี้คุกก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวก็เด็กๆก็เข้าคุกนะ
แปลก
ค่ะ
นี่ในการทำการบ้านค่ะความท้าทายในตอนนี้คืออะไรคะสำหรับ
ความท้าทายสำหรับหนูก็คือมันเป็นคุกซึ่งมันค่อนข้างไกลกับชีวิตจริงค่ะ เราก็เลยต้องเหมือนทำความเข้าใจแล้วก็เวิร์กช็อปกับมันทำการบ้านกันค่อนข้างเยอะ
เล่นซีรีส์เรื่องแรกด้วยเนาะ
ใช่ค่ะเป็นซีรีส์เรื่องแรกค่ะ
มันต้องมีความอึดอัดยังไงบ้างเพราะว่าสถานที่นั้นเราไม่อยาก
เสียงดังๆหน่อยลูกเสียงดังๆ
ค่ะ ได้ค่ะ
ไม่ต้องกลัวอะไร
ก็ความอึดอัดมันก็คือเหมือนมันเป็นสถานที่ที่มันไม่มีอิสระค่ะ แต่ว่าเราก็ต้องมีรักในนั้นมันเหมือนแบบรักที่ในที่ที่มันไม่อิสระมันก็ไม่อิสระค่ะประมาณนี้ค่ะ
เพราะคนไทย
เป็น
เป็นอิสระค่ะ ค่ะ
วันนี้บอกว่าอึดอัดเราล่ะคะ เราต้องอึดอัดไหมหรือว่าเราต้องช่วยทลายกำแพงความอึดอัดของเขา
โอ้โหตัวถ้าตัว character ที่หนูเล่นนะคะ ชื่อว่าแคลร์ค่ะ ใน Claire The Series ค่ะ ตัวนี้จะค่อนข้างแบบว่าอึดอัดมากๆ ใช่ เป็นบทที่ค่อนข้างท้าทายแล้วก็ค่อนข้างไกลตัวมากๆอยู่เหมือนกัน
เด็กพูดคำว่าอึดอัดบ่อยแม่ใจไม่ดี
อ๋อไม่ค่ะอึดอัดในบท
บทอัดบทใช่ไหมลูก
ค่ะ
มีพี่นุ่นศิลพันธ์เล่นด้วย
ใช่
ค่ะ แล้วก็มี ป้าเต็ม
ใช่ค่ะ
หลานมาเล่นด้วย
ในช่วงเวลาไหนย้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะจะได้ชมในช่องทางไหนขายของเต็มที่เลยค่ะ
ฝากเลยลูกฝากเลย
ค่ะฝากด้วยนะคะพฤศจิกายนนี้ค่ะช่องวัน 31นะคะ แล้วก็แอป oneD ค่ะ
ค่ะ แล้วก็มี YouTube My Media Production ค่ะ
ใช่ค่ะ
ช่องทางค่ะ ฝากด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวสามท่านก่อนเนาะแล้วก็เดี๋ยวถ่ายรูป